น้องพลอยยังอยู่ไหม น้องพลอย
Yesterday Yesterday มีภารกิจค่ะ มี low fat ค่ะ low fat อ๋อ Yesterday ยังมีพี่อัดอยู่
แสดงยังอยู่
อยู่หมดเลย พี่อัดอยู
เดี๋ยวเมื่อกี้น้องพลอยพรทิพย์อยู่ด้วยปะคะ
่ พี่พลอย
น้องพลอยพรทิพย์
พี่พลอย
เชิญค่ะเชิญค่ะขึ้นมาบนเวทีได้หมดเลยค่ะ
พี่พลอย มาเลยมาเลยมาเลย
น้องพลอยเร็วอันนี้เป็นเพลงพิเศษจริงๆที่เราอยากมอบให้กับพี่ๆทุกคนเลยนะคะร่วมร้องไปกับพวกเราได้นะคะ เราจะยกไมค์ให้กับคนที่มีประสิทธิภาพในเรื่องการร้องเพลง
เอาไปเลย
เอาไปเลยฉันยกให้
คชาพี่ลุลามา
เรามีกันครบแล้วอะ
มีกันครบแล้วใช่ไหมคะ
เธอต้องถือแล้วล่ะ
อ้าวตาย เดี๋ยวดิดอกสุดท้าย
ผมด้วยครับผม
ชินวุฒิถือค่ะชินวุฒิมาข้างหน้า
ใครยังไม่มีคะ
ลองดูให้ชิน
อุบัติเหตุเหรอ
อย่าโอ้อย่าเลยครับผม
ชินร้องได้พี่รู้
คุณโอ๊ตไม่เอาสิผมถึงมาอยู่กับนักดนตรีดูเนื้ออยู่ตรงนี้ไงครับผม
อย่าว่าแต่ชินเลย
เดี๋ยวผมยืนข้างพี่แล้วกันผมไปยืนด้วยแล้วกัน KACHA ไม่เอาสิ KACHA นำเลยKACHAเอ้ยเรารู้ว่านายเก่ง KACHA ก็หันไปหานักดนตรีเหมือนกันนะครับยังไงดีพี่คีย์อะไร B ใช่ไหมพี่โอเค
เขาเตรียมขี้กันอยู่เธอ
ลดมาหน่อยก็ดีพี่
ตอนนี้เขา
ล
กำลังปรึกษาเอาเป็นว่าเราไม่ได้ยินนะคะให้เขาปรึกษากันไปก่อน
ด แล้วปรึกษาออกไมค์ด้วยนะ
ใช่
ครับผม
คีย์บีคืออะไรอะคะพี่
ในชีวิต
ปรบมือค่ะ
ทุกครั้งที่เธอ ปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป เวลาที่แสนมืดมนก็คงจะเดินผ่านไปช้าๆจนเธอเองลองนึกไปว่าได้เดินมาไกลเท่าไร จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแรงกล้าในใจ ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจ ลึกๆมานานและในวันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง บนถนนที่คนก้าวเดิน จะเป็นดังภาพสะท้อนให้เห็นละครที่พรากชีวิตไป ทุกครั้งที่เธอ หมดหวัง หมดสิ้นกำลังท้อแท้ในใจ เธอจะมองดูภาพทุกคนที่อยู่เดียวดายด้วยความอ้างว้างที่จะมองไปนอกหน้าต่างจะเจอความจริงมากมาย คงจะทำให้พบกันต่อ บนทางเดินที่แสนยาวไกล ทุกชีวิตต้องเดินออกไปเพื่อสู้ความจริง และในวันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันไปด้วยตัวเอง ให้เธอได้รู้นี่แหละใจของคนที่แท้ นั้นยิ่งใหญ่ตราบใดความฝัน ยังไม่จางหายไปเมื่อนั้นใจจะไม่แพ้
คุณไม่ต้องเขินกันนะครับ เพราะคุณดูศิลปินเขาพยายามกันมากนะครับ คุณร้องมาได้นะครับผม
ฮุกสุดท้ายแล้วนะคะ
สุดท้ายเลยที่รัก
สุดท้ายแล้ว
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆฉันพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันไปด้วยตัวเอง ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ ด้วยตัวเอง
ขอเสียงปรบมือนี้มอบให้กับพี่ๆทหารทุกคนเลยค่ะ
วันนี้นะคะจากจุดเริ่มต้นเล็กๆค่ะ ที่เราได้เห็นคลิปพี่ๆทหารใน YouTube ว่าเขาเหนื่อยยากลำบากแล้วก็เสียสละเพื่อพวกเรามาแค่ไหนนะคะ จนเกิดการประกอบร่างกันจากศิลปินบนเวทีนะคะ จากทีมงานเบื้องหลังทุกท่าน และจากแฟนๆทุกท่านที่มาเจอกันในวันนี้ค่ะ เพื่อทำให้เกิดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่างแรกเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นมินิคอนเสิร์ตที่มันไม่มินิจริงๆค่ะเพราะว่าทุกคนมาเพื่อที่อยากที่จะมาทำให้เพื่อผู้เสียสละของเราจริง ๆนะคะ โดยที่ไม่คิดอะไรเลยจริง ๆ มาด้วยใจจริง ๆ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญแล้วก็ศิลปินที่มาในวันนี้มากๆทุกๆท่านเลยนะคะพวกเรา SisterDay ดีใจมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะ ซึ้งใจมากๆจริงๆ
ใจมากๆและอยู่กับพวกเราจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ
ว้าว
แล้วขอบคุณแฟนๆด้วยแน่นอนอยู่แล้วค่ะยังไงปรบมือให้ตัวเองกันหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละอยู่กับเรามาตั้งแต่บ่ายนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่างานวันนี้ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ วันนี้เราก็ยังเปิดรับบริจาคกันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ